我人杰
อาจารย์
我人杰
อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์จะไปไหนอะ
เฮ้ย
อาจารย์กินยาก่อนเดี๋ยว เฮ้ยอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวยาหกอะโถอาจารย์โถอาจารย์
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ยังฝืนอีก อาจารย์ อาจารย์
โอ้ย
ลุกขึ้นก่อนลุกอาจารย์อาจารย์เดี๋ยวเฮ้ย
บอกตรงๆ
อาจารย์ไม่เอานะ อาจารย์อ๋ออาจารย์
เฮ้ยเฮ้ย
อาจารย์อย่า
เรียกบ่อยเฮ้ย
อาจารย์
เฮ้ยหัวเยินเจียเขาจะมาลองกับเจ้าอีกเฮ้ยเฮ้ย
หัวหยันเจียอยู่นี่ รับมือ
อ่ะดี
อ๋อ
คราวนี้เจ้าเสร็จแน่
อาจารย์